มาครับขอสนิมกันหน่อย รุ่นนี้เคยขายไปนะครับ หลายปีที่แล้วนะครับ ขายไปขายดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Civic เตารีดนะครับ หรือว่า Honda Civic 4Door นะครับผม วันนี้ผมนำมาขายแล้วนะครับ ในราคาสุดคุ้มเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic 4Door ปี 93 นะครับ เครื่อง B16 นะครับ เกียร์ธรรมดา รถแต่งมาให้ครบๆหมดแล้วนะครับ มีสีภายนอกนะครับ สีมีเก็บบ้างนะครับ สีมีเก็บบ้าง รถแอบซิ่งนิดๆนะครับผม ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีเพิ่งต่อมาให้ใหม่เลย ได้รถไปใช้ได้เลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภายในสะอาด ช่วงล่างดีนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ คันนี้ไม่ใช่ power เครื่อง B16 แค่ราคาเครื่องกับเกียร์ก็คุ้มแล้วนะครับ แต่งมาให้ครบๆหมดเลย ได้ไปใช้งานได้เลยนะครับ 65,000 บาทนะครับ ราคานี้เอาไปแยกอะไรก็คุ้มแล้วนะครับ ในแบบรถขับได้นะครับ ฝาคาร์บอนหน้าหลังเลยนะครับ สายซิ่งห้ามพลาดนะครับ คันนี้ 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมีรถถึงแสนก็เป็นเจ้าของได้นะครับ ใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ 0940477970 นะครับ รถอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 โอเคครับผม